สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Elite Power Team ที่สุดของการสร้างธุรกิจออนไลน์แห่งอนาคต หลายๆ คนกำลังมองหาการสร้างธุรกิจและความสำเร็จแบบยั่งยืนอยู่แล้วก็ ระบบของเราอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณก็ได้ครับ เพราะเราคือเจ้าแรกของ Joy and Coin ที่ใช้ระบบอัจฉริยะอันทรงพลังนี้ ที่มีระบบการสนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์ เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามคุณสามารถพิสูจน์ได้ตัวคุณเองครับ ถึงตอนนี้หากเพื่อนๆท่านไหนกำลังมองหาธุรกิจที่ได้เงินง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ขอให้ปิดเพจนี้ไปเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมองหาเครื่องมือที่สร้าง Access ตลอดกาล ธุรกิจที่สร้างรายได้ให้เราทุกเดือนทุกปี และทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ครับมาถูกทางแล้วครับ เพราะ Elite Power Team เรามีระบบการทำงานที่ชัดเจนที่สุดและดีที่สุดบนโลกออนไลน์ เราเลือกทำธุรกิจกับบริษัทที่กำลังเจริญเติบโตต่อเนื่องอย่างบริษัท Joy and Coin ที่กำลังมาแรงที่สุดที่ร่วมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนในอนาคต ใช่ครับ เราทำธุรกิจระยะยาว เราจึงเลือกคัดสรรบริษัทสินค้าแผนและระบบที่ดีที่สุด มาร่วมธุรกิจกับเรา เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า ที่สร้างให้เพื่อนๆมีรายได้หลักแสนต่อเดือนภายใน 5 เดือนได้ แน่นอนครับ นอกจากระบบแล้วอีก 30% มันต้องแลกมาด้วยเวลาความตั้งใจและความอดทน และที่สำคัญต้องรักการเรียนรู้ Elite Power Team เรามีพี่เลี้ยง มีโค้ชที่ปรึกษา และกูรูคอยชี้นำช่วยเหลือในการทำธุรกิจ ให้คุณทำธุรกิจแบบมั่นใจ เรามีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุด เหมาะกับทุกคนและสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้ทางด้านธุรกิจออนไลน์มาก่อน เราเรียนรู้แบบ step by step ผ่านวิดีโอ 24 ชั่วโมง ทำให้คุณไม่พลาดทุกๆ เคล็ดลับของบทการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนและให้เพื่อนๆพัฒนาไปพร้อมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพราะทุกวันนี้โลกพัฒนาไม่หยุดหรือยุคของการสื่อสารเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ ธุรกิจมีความรวดเร็วในการสื่อสารที่ไร้พรมแดน อุตสาหกรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต จนทำให้ระบบออนไลน์มีการนำมาใช้ในการทำธุรกิจอย่างปฏิเสธไม่ได้ โอกาสทางธุรกิจและการตลาดก็เกิดขึ้นมากเป็นเงาตามตัว เพียงแค่ท่านใช้ระบบของเราธุรกิจท่านก็จะขยายไปอย่างต่อเนื่องอย่างไร้ขอบเขต 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ 4 สัปดาห์ต่อ 1 เดือน และคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถอีกคนหนึ่งที่เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณทุกๆวัน และด้วยระบบของเราทำให้หลายๆคนสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น เช่นนิสิตนักศึกษาอายุ 21 ปี มีรายได้ 200,000 บาทต่อเดือนภายในระยะเวลา 90 วัน ยังไม่เพียงเท่านี้ครับ และยังมีอีกหลายๆ คนมีรายได้เพิ่มขึ้น ในขณะที่เพื่อนๆได้ชมวิดีโออยู่ขณะนี้ อาจมีคนที่สำเร็จเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
เป็นไงบ้างครับ ระบบของเราเปลี่ยนให้คนหนึ่งคนที่ไม่เคยมีความรู้ ไม่เก่งออนไลน์ ให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่มีรายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางธุรกิจ เพราะระบบของเราจะเปลี่ยนให้คุณมีความสามารถเพิ่มขึ้น ให้สมกับที่มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ยิ่งคุณรักการเรียนรู้มากเท่าไหร่ เงินก็จะไหลเข้ากระเป๋าคุณอย่างต่อเนื่อง โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูง ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา และอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน นักศึกษา นักธุรกิจ ทุกอาชีพสามารถแบ่งเวลาทำได้ เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และมีอินเทอร์เน็ต และใจที่มุ่งมั่นรักการเรียนรู้เท่านั้นพอครับ และสำหรับเพื่อนๆทั่วไปและเพื่อนที่เคยทำธุรกิจออนไลน์กำลังมองหาธุรกิจสักตัวที่ทำระยะยาว ยินดีด้วยครับ คุณได้ระบบออนไลน์ของเรามูลค่า 200,000 กว่าบาท ให้คุณใช้ฟรี ทันทีที่คุณร่วมงานกับเรา เพียงเพื่อนๆลงทะเบียนแบบฟอร์ม เพื่อทดสอบระบบเยี่ยมชมเว็บไซต์ภายในของเรา และเพื่อนๆก็จะรู้ว่าระบบออนไลน์สำคัญอย่างไร และเพื่อนๆจะสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตมากมายแบบที่เพื่อนๆไม่เคยคิดมาก่อน